ต้นผักสลัดนะคะ หนึ่งอาทิตย์ได้แล้วค่ะ ต้นเริ่มออกสีแล้วนะคะ อืมค่ะ ไม่คิดว่ามันจะงอกนะคะ ซื้อมาเป็นซองงอก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ดีมากๆเลย มองง่ายๆค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวต้นโตอีกหน่อยก็ต้องแยกอะค่ะ แยกไปปลูกที่อื่นบ้างแล้วก็ ปลูกไว้ในนี้เลยก็ได้ พี่จะให้ดูอะไรตรงนี้นะคะ พี่ว่า ต้น ที่พี่เพาะไว้ นี่ค่ะ ต้นอะโวคาโดค่ะ แตกยอดเร็วมากเลย เป็นเพราะ เนี่ย อากาศดี เพราะเป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่ลงคลิปไปแล้วนะคะอะโวคาโด แตกยอดแล้วค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
พี่ไม่คิดว่ามันจะแตกยอดนะคะ
แล้วก็โป๊ะนี้ก็อีกต้นหนึ่งไอ้พวก
เร็วมากแค่สองอาทิตย์ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ พี่ก็เพาะ เออ ก็ขึ้นดีเหมือนกัน ก็จะเพาะไว้เอาไปปลูกที่สวนนะคะ ปลูกที่รั้ว ขนถก ต้นไม้งาม อากาศดี แต่ช่วงฤดูร้อนปลูกอะไรไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็ต้นสะเดาค่ะ มีต้นสะเดาอยู่สองต้น จำไว้ปลูกในสวนเหมือนกัน อากาศดีมากเลยค่ะ กุหลาบออกดอกตั้งสองดอก สองดอกพร้อมกันเลยนะคะ จะหามาปลูกอีกหายากมากเลย ข้างบ้านน่ะไม่มีร้านต้นไม้ต้องออกไปซื้อ ข้างนอกอะ ถ้ารู้ว่าสวยอย่างนี้ก็จะซื้อมา หลายต้นแล้วค่ะ ไม่คิดว่ามันจะออกดอกเก่งมากเลย มันดูสวยไหมคะ เช้าๆนะคะ มาดูดอกไม้กัน ส่วนนี้ก็ต้นผักเหลียงค่ะ ก็ออกใบเต็มต้นแล้วนะคะ นี่ก็จำไว้ปลูกในสวนเหมือนกันค่ะ ต้นน้อยหน่าก็สวยแล้ว งามมากเลย ส่วนนี้มะเขือค่ะ มะเขือ มะเขือก็งามงาม อะโวคาโด นี่ก็อะโวคาโดนะคะ ส่วนนี้ต้นเล็ก กำลังแตกยอดแตกดอก แตกยอดแล้วค่ะ ไม่ได้แตกดอก <laughs> กำลังแตกยอดสวยงามมากเลย มันเป็นเพราะอากาศจริงๆค่ะ พี่เพาะตอน ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะ มามีนะเมษากุมภาพฤษภาเนี่ย มันคงอากาศคงร้อนนะคะ เลยก็ขึ้นยาก สามเดือนกว่าจะขึ้นออกมา แต่นี่ปลูก ไม่ถึง สองอาทิตย์เทียค่ะ แทงยอดออกมาแล้ว เห็นไหมคะ ยอด มียอดออกมาแล้ว เร็วมาก เป็นเพราะอากาศจริงๆค่ะ เช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่ต้องล้างหน้าค่ะ มาดูสวนระเบียง เราก็มีสวนเหมือนกันในระเบียงอ่ะ มีความรู้สึก สดชื่น ขนาดเท่านี้นะคะ ยังดูแลไม่หมดเลย ยังไม่ค่อยมีเวลาเลย วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ